เอาสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีทุกท่าน แล้ววันนี้นะครับ อีงอกเศษฝรั่งออกมาหลายบ้าเลยนะอีนี่มาบิดอีได้อีส้นตีนนี่อีหายใจทางหีนี่นะครับ อียานยันแตด <laughs> มึงว่ายังไงนะอีสัตว์ฮะ มึงบอกว่าอะไรนะ เขาหักหลังกันแล้วบอกหักหลังเรื่องอะไร ที่หนึ่งงานที่หนึ่งไร่ใช่ไหม มึงบอกว่าอะไร มึงบอกว่าเป็นของนายนรินทร์ใช่ไหมพี่นรินทร์นี่ใช่ไหมลูกน้องกูเนี่ยนะมันไม่ใช่อ่าที่ของเขานะเขายกให้วัดแล้วก็ถวายวัดไปแล้ว อีหานี้มึงบอกว่าอะไรนะติดติดฝั่งอะไรนะฝั่งขวาผมมันว่าฮะพี่น้องเขาแบ่งเป็นล็อกเป็นล็อกเป็นเจ้าเป็นเจ้าไปอยู่อีหามึงมึงไม่รู้มึงอย่าพูดอีสตีนนะเออที่ตรงด้านบนน่ะนะเขายกให้วัดภูผาเอกไปแล้ว ในนิทานเรื่องนี้นะอ่าแล้วมึงไม่รู้เรื่องมึงมาพูดมึงมโนไงมึงบอกว่าหักหลังเรื่องอะไรนะไม่เป็นพยานให้บอกฮะเคยช่วยเหลืออย่างนั้นช่วยเหลือเรื่องอะไรเขามาทำงานให้กูเขาได้ค่าแรงเขาก็เอาเงินนั่นแหละไปเงินไปวางศาลใช่ไหมล่ะเงินไปวางศาลศาลเห็นใจให้จ่ายเท่านี้เพราะเขาไม่เขาเป็นคนจนเขาเป็นคนไม่มีเขาก็อะไรเขาก็เบิกก่อนอ่าก็มี เอฟ ซี ช่วยในการเดินทางด้วยนะมึงเข้าใจผิดเข้าใจใหม่นะกูจะพูดให้มึงฟังนะเออไม่จำเป็นหรอกว่าหักลงหักหลังกันไม่ได้หักหลังเลยเขาไม่ได้คุยอะไรกัน
พี่นรินทร์ไม่รู้จักสายน้ำด้วยซ้ำ
เออพี่นรินทร์นี่ไม่รู้จักสายน้ำด้วยซ้ำว่าสายน้ำเป็นใครแต่มึงฟังเพี้ยนไงเออเขาบอกว่าอะไรถ้าไม่ถ้าไม่เชื่อไปถามช่างตั้มกับพ่อเล่ดูใช่ไหมล่ะแต่มึงมึงคิดไปแล้วทีมึงมึงที่แตกวายแล้วมึงคิดมากไงทีนี้มโนแล้วบัดนี้จินตนาการแล้วทีนี้นะเออไม่จำเป็นหรอกถ้าจะไม่เป็นพยานนี่กูเรียกมาไปเลยกูเรียกมาไปเลยมึงต้องการแบบนั้นใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวกูจัดให้มึงเดี๋ยวกูจัดให้มึงนะเดี๋ยวรู้เรื่องอีนี่ก็เหมือนจงใจอยากให้อีอีหยวกเน่านี่นะโดนคดีจะโดนเหมือนอยากให้อีหยวกเน่านี่เข้าคุกนี่หวังดีประสงค์ร้ายนี่กูว่านี่ตอนนี้ก็ไปด่าคนรักปงรักป่าอีกด่าโคตรพ่อโคตรแม่เขาโอ้ยควายอียาเนี่ยแตดอีหามึงอีหายใจทางหีโอ้ยแต่จมูกมันเอาไว้ดูดน้ำพี่น้องเอ้ย นะโอ้ยนี่นะคะเราใส่คอนแทคเลนส์ค่ะ นี่นะคะตาคมค่ะ เห็นไหมคะ โอ้ยจังตาคมบ่คมครับบ่ได้ใส่ บ่ได้ใช้ผ้าแล้วครับตัดน้อยกับเอาตาแกงเอาเลยเลยเนาะคือสิขาดไปปัดๆเดี๋ยวเก็บน้ำบ่ทันบ่แล้วน้ำหลังอะไรเนาะ เออคือได้ปาดก้านคือตาเวียงเอาเลยเลยเนาะอืม
นี่นะคะคอนแทคเลนส์ค่ะ นี่นะคะ ตาอักเสบค่ะขออนุญาตทำจอมืดนะคะนะเพราะมันโดนแสงไม่ได้ค่ะ
ญาติกันสิแตกไหว้ครับบัดนี้ก็ปั้นยัดขุมตากันแล้วก็ผัวเกินเพิ่นบัดนี้ อ่ากินไหว้เบิดแต่บ่มีเงินซื้อบัดนี้ผัวเพิ่นก็ปั้นตีขุมตาแล้วคุยกันบ่รู้เรื่องบัดนี้ มันบอกว่าอะไร
นี่นะคะคอนแทคเลนส์บาดตาค่ะ เอฟ ซี
ผัวเพิ่นก็ปั้นตีขุมตา <laughs> ทุกหลายก็มาเฮือนสละเอ้ย มาเบิ่งในพ่อนั่นน่ะเฒ่าแล้วสู้แล้วป่วยแล้วนั่นน่ะ แก่แล้วอายุเก้าสิบปีแล้ว ยี่สิบปีไม่เคยโทรมาหาพ่อครับพี่น้อง พี่ชายมึงเป็นคนพูดนะ อ่าพี่ชายมึงเป็นคนพูด เคยดูดำดูดีพ่อแม่ไหมล่ะ เคยส่งเงินให้พ่อให้แม่ไหมนะโอ้ยแต่ทำบุญเอามาเอาหน้าที่หนึ่งครับ ทำศาลากลางบ้านนะครับสามพันสี่พันแม่ว่าเบิดปี เอาเงินคืนมันแต่มันมันซากูจะว่าน้ำพยาบาลนี่เดี๋ยวมันเว่าอยู่หันล่ะ กูรำคาญหูกูนี่แหม เออแต่บ่ได้ซอยกับแม่เว่าแม่มัดปีมัดซาดอีหามึงนี่ เออแต่พ่อตัวเองนี่ไม่ดูแลในพระในบ้านนี่นะมันจะได้บุญนี่ ยี่สิบปีไม่เคยโทรหาพ่อ ที่ดินก็ขายไปแล้ว มูลมังสังขยาที่พ่อแม่แบ่งให้ขายหมดละเมียนเมาหมดแหละบัดนี้ ขายเอาเงินไปซิแตกกินไปซื้อเล่นไปซื้อกินหมดเลย อ่า ขายเอาเงินไปเลยครับไปกับทนายสุดหล่อ เออ อยากไปแนบชิดอยากไปรู้จักเขา โอ้อยากเป็นคุณหนูอยากไฮโซ โอ้อยากไปกระทบไหล่อะไรครับทนายสุดหล่อ โอ้อยากให้คนรู้จักโอ้ ว่าเพิ่นกระทบไหล่กับเขาได้โอ้ยตายแล้ว เออเป็นยังไงล่ะทนายสุดหล่อมึงออกจากคุกไหมล่ะตอนนี้ ไหนมึงบอกว่ามึงไม่ผิด ฮะ ถ้าไม่ผิดทำไมมันอยู่ในคุก ทำไมมันอยู่ในคุก ทำไมมันไม่ออกมา อีห่ามึง เขาให้ประกันตัวไหมไม่ไม่ประกันตัว ให้เสน่หาโคตรพ่อโคตรแม่มึงเหรอ เงินร้อยกว่าล้าน หลักฐานเขาแน่น ขนาดทนายสายไปน่ะยังไม่เป็นทนายให้เลย ขนาดคู่หูกันก็รู้ว่ามันผิด เออเห็นไหมนะสองผัวเมียก็รับสารภาพแล้ว มันก็รับสารภาพแล้ว เห็นไหมล่ะ มันไม่รอดคุกนั่นน่ะ
นายช่างตั้มนายช่างตั้มมึง
กูถามผมเคยถามมันว่า ทำไมทนายสุดหล่อมึงถึงติดคุกว่าไม่ผิด
มึงก็รู้อยู่ไอ้ช่างตั้มมึงก็รู้อยู่ มึงก็รู้อยู่ ว่าติดคุกเพราะอะไร
กูอยากถามมึง ไหนมึงบอกว่าไม่ผิดมาอธิบายกูฟังหน่อยฮามึง
มึงก็รู้อยู่มึงถามกูทำไม มึงต้องมาถามกูหรอก
โอ้ยตายแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ เหมือนลูกสาวมันน่ะ
ลูกสาวกูรับสารภาพตรงไหน เออลูกสาวกูรับสารภาพตอนไหน
ว่าหมาตีเบ้านั่นน่ะเจ้าหน้าที่
อันนี้ก็ของหนูค่ะหนูปลูกเองค่ะอันนี้ก็ของหนูค่ะหนูปลูกเองค่ะ นี่ข้าวนี่ก็สวยจังนะพี่นี่ค่ะหนูปลูกเองค่ะ ข้าวพันกขอไม่ได้เกี่ยวค่ะ
ปะเขาพัดกขอว่าได้เกี่ยวครับ <laughs> มักทุเรียนกับพันหกเดือนครับ
นี่นะคะอันนี้เดี๋ยวป้าจะมาปลูกยางอยู่ ป้าไม่สบายป้าจะมาปลูกยางอยู่ไม่เกินสองปีหรอกให้น้องมันทำไปก่อน
นะตัวเขาอีกวันนี้ โอ้ยว่าเขาปึกประดันดี ไปไปหาลินของขึ้นน้อยหมดไปไปหาลินกองทรายไปข้างวัด <laughs> นั่นนั่นนั่นเอาเป็นญาติสนิทกันฮะฮะเนาะ เอาเป็นญาติสนิทกัน ทั้งพ่อคือทั้งแม่เนาะอ๋อทั้งแม่แหละไอ้ต่อ <laughs> ทั้งแม่ละ <laughs> โอ้กูจะกลัวดังๆอยู่ว่าแต่กูอายคนนั่นน่ะเกรงใจว่าหน้าเพิ่นซื้อดอกนั่นนะ โอ้ยตายแล้วกูจะกอกก้นห้องดังๆนี่ <laughs> มืออยู่กันพยาบาลมันนะ โอ้กูฮ่าเลยกูนะ แม่นบ่อีบุญบ่มีอีห่ามึงนะ เอ่อมาอีกรอบจ้าถึงไหนแล้วค่ะ <laughs> เอาเพิ่นก็ว่าเพิ่นเป็นพี่น้องกันแหละเนาะ เพิ่นว่าให้น้องสาวประเทศน่ะอ่าเอาเป็นสรุปแล้วเป็นญาติส่วนไหนกันครับ <laughs> อ่ะเออเออเออเนาะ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 เออเออเออจังสั้นล่ะครับจะได้ราคาก็น่าค่ะเอออันหนูก็จะมาปลูกยางอยู่ค่ะบ่เกินสองปีดอกเออบ่เกินสองปีจะมาปลูกยางใส่นี่ล่ะ อืม เอ้าถ้าเขาปลูกทุเรียนแบบนี้ทำยังไงเพิ่นว่าเออก็ไม่รู้แล้วปลูกไปเลยค่ะเพิ่นว่าโอ้ยสองปีอีกสองปีเด้อเพิ่นว่าสิมาปลูกยางใส่ อันอันปลูกหวายเด้บัดนี้หวายจะบ่ได้ซับ <laughs> พอดีพอดีเพียงนาแข้งกับหวายกัน <laughs> เขามาปักป้ายแล้วครับกล้วยสุกก็บ่ได้ตัดได้แต่เบิ่งครับมันนี่ตัดกินก็บ่ได้ <laughs> เขาเขาก็บ่ได้เกี่ยวครับพี่น้องเอ้ย <laughs> พันกขอไม่ได้เกี่ยวค่ะ
อันนี้เด็อันใครเจ้าของที่ ชี้เปงครับนี่เด็ค่ะนี่นี่ค่ะ
ลักปูนลักปูน
อย่างริบๆอันนี้ก็ไส้ใช่ไหมไส้ค่ะ
ย่างคือไปอีกครับ พ่อพ่อป้าน้ำได้แมวครับมนเข้าไปริบๆครับ <laughs> ญาติมันแหว่ง <laughs> เพิ่นเอาซักเสาปูนในอ้อมไปหมดได้ครับพี่น้อง เอฟ ซี เออเพิ่นเฮ็ดให้เอื้อยเพิ่นนะอีบุญบ่มี เพิ่นเฮ็ดให้เอื้อยเพิ่นน่ะนะเพิ่นเอาลักเสาปูนน่ะไปขุดจ้างคนขุด ฝังอะนะเป็นแดนนะ เสาปูนเพิ่นซื้อเพิ่นสร้างไปขุดน่ะนะเป็นแดนเป็นแดนเป็นแดนไผแดนมันนะ ข้างนี่ก็ติดของอันนั้นเนาะ อ่าของ
คนเลี้ยงควาย
คนเลี้ยงควาย แปลงนั่นก็ของอะไรของคนเลี้ยงแบะ เออนะของคนเลี้ยงอาสนัย <laughs> เออนะ ฟังนั่นนะฟังนั่นฟังฟังนั่นนะฟังทึ่งๆก็ แต่ก็ไปแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ อืมแต่ก็ไปแล้วมันเพิ่นก็ซื้อลักกัวลักปูนอย่างดังดีแล้วครับนาหาไปแล้ว เออนาหาไปแล้วครับไป ไปขุดนะไปขุดฝังครับยันเขาเอาขี้ดินนะนะ เพิ่นก็เฮ็ดเป็นแนวไปแล้วครับวันนี้เออตามเขตตามแดนเพิ่นนั่นแล้ว ที่เอื้อยเพิ่นบอกอะนะ ว่าเพิ่นไปอัน แบ่งผลผลิตกันน่ะนะ <laughs> เพิ่นก็ลงทุนไปซื้อหลักห้วยได้อีบุญบ่มีเอ้ย อีห่าน่ะก็ได้ เออลงทุนซื้อหลักห้วยได้บัดนี้ แต่เหลือแต่ใส่ลวดหนามบัดนี้นะกำลังสิใส่ เออ กำลังสิซื้อลวดหนาม
แค่ ซื้อซื้อลวดหนามมาอ้อมอาณาเขต
เออเพออ้อมมานาเขตเพิ่นนะเพิ่นก็สิเฮ็ดร้านกาแฟกาแฟได้บัดนี้อีบุญบ่มีเอ้ย เออนะ